ได้พบกับพวกท่านไม่ว่าจะเมื่อวานหรือวันนี้นะครับ เราก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกัน วิชาการไว้ที่หลังนะครับ เอาความ สุขร่วมกันนะครับ แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันดีกว่า
ใช่
ดึงออกมาเลยทีเดียว
คือเรารู้สึกว่าวันนี้ท่านสวยน่ารักมากค่ะ
เธอมีค่าตัวให้ครูให้ท่านหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคนสวยคนนี้สักนิดนึงนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางอาภรณ์รัตน์สุวรรณเทนนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทองวิทยาคารอำเภอเรณูนครสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นะคะ การที่ได้มาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ถือว่า รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นะคะ ท่านผอ.อภิชัยธรรมานนะคะผู้อำนวยการเขต1นะคะ ก็ได้อาคารเรียน3ชั้นนะคะ212 ล เป็นของเขตแผ่นดินไหว นะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยนะคะได้บรรจุรองก็เพิ่งครบ2ปี ก็ประสบการณ์ในการทำงานพัสดุก็มีบ้างเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเข้ามาร่วมอบรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คณะวิทยากรทุกท่านรวมถึงทางเลขาธิการสำนักงานเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จัดการอบรมในครั้งนี้ขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการนะคะ
แต่สิ่งที่เราสะดุดตาท่านรองครับก็คือการแต่งกายครับ
เดินขึ้นมานิดนึง
อันนี้จะเป็น
คือวันนี้มาไม่ได้โหมดวิชาการค่ะช่วงแรกจะบอกว่าวันนี้ท่านสวยค่ะก็เลยอยากจะให้พวกเราทุกคนเป็นที่รู้จักนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองสักนิดนึงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์จังหวัดนครพนมใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะท่านเมื่อเช้าค่ะช่วงเช้าที่เห็นหลายๆท่านกำลังรับประทานอาหารเช้านะคะมี หนึ่งชุดผู้เข้าร่วมการอบรม
ครับ
แต่งกายด้วยชุดสีน้ำเงินเป็นเสื้อเชิ้ตถ้าแอนจำไม่ผิดนะคะแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นน่ะ
อาจจะอยู่ฝั่งของ คุณครูหรือเปล่านะครับห
คือตอนนี้นะคะท่านผู้เข้า
รือทางนู้นไหมครับนู่นเสานู้นครับเสานู้น
ร่ว มประชุมสำหรับห้อง2ที่เพิ่งมาร่วมกับเราในห้อง1วันนี้อาจจะงงว่าทำไมห้องนี้ความวิชาการยังไม่เกิดเดี๋ยวรอสักครู่นะคะช่วง
วิทยากรยังไม่มาครับตอนนี้ <laughs> เรื่อง
ค่ะ
เหมือนจะอยู่ทางเสาครับน้องแอน สักครู่นะครับ ในระหว่างที่เรากำลังหาเป้าหมายนะครับผมจะคุยกับคนนี้ครับ ทุกท่านเจอเขาหรือยังครับเนี่ยครับ ดารา Netflix นักเรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนะครับวันนี้จะไปงานต่อแล้วก็มาช่วยเขตพื้นที่ด้วย นะครับหนึ่งในนักแสดง13หมูป่า นะครับได้ค่าตัวเท่าไหร่ลูก
หลักแสนครับ
หลักแสน หมดยังครับ
ยังไม่หมดครับ แบ่งส่วนใช้ครับ
ไหนหนูก็บอกแล้วว่าหนูแบ่งส่วนใช้ มันจะเข้าข่ายสู่สมรรถนะของการจัดการตนเอง แบ่งยังไงลูก
ก็ตอนนี้ซื้อที่ไว้ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็แบ่งให้ที่บ้านใช้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้เรียนมหาลัยต่อครับ
ครูว่าหนูไม่ได้หลักแสนแล้วแหละถ้าซื้อที่ได้เนี่ย <laughs> ครูทำงานมาจนจะเกษียณอยู่แล้วเนี่ยนะครับยังซื้อที่ไม่ได้ขนาดเท่าหนูเลยซื้อไปกี่ไร่ลูก
ประมาณ2งานครับ ไม่ถึงไร่ครับ
คิดว่าจบม.6 แล้วจะแต่งงานเลยไหม
<laughs> ยังครับ <laughs> ทำงานก่อนนะ
จากการที่ หนูได้มี โอกาสแล้วก็ประสบการณ์ที่ไปเป็นนักแสดง ครั้งนี้ครับสิ่งที่หนูได้แน่ๆจากการ ไปร่วมงานกับกองถ่ายเนี่ยน้องได้อะไร
ได้ วินัยครับ วินัยนี้สูงมากก็คือต้องทำงานด้วยครับ แล้วก็ต้องเรียนออนไลน์ไปด้วย เพราะว่าทางโรงเรียนทำหลักสูตรเฉพาะออนไลน์ไว้ให้ครับ ก็คือหลังจากถ่ายเสร็จก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์ แล้วก็ด้วยความที่เป็นค่าย ของฝรั่งอะครับ เขาเลยแบบมีครูที่เป็นมาสอนพิเศษให้ด้วยไงครับ เพราะว่าเขาเห็นความสัมพันธ์ของเด็กมากไงครับ
แสดงว่านักแสดงในเรื่องของ13หมูป่าเนี่ยทุกคนไม่ใช่ว่าทำหน้าที่เพียงแค่ นักแสดงอย่างเดียวยังต้องรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนด้วยแล้ว พอจะ บอกได้ไหมว่าผลการเรียนเทอมที่แล้วได้เท่าไหร่
3.98 ครับ
โอ้นี่นะครับ 3.98 อย่างที่บอกครับว่าโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนะครับเป็นโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ในสังกัดสพม.ของเราที่เป็นโรงเรียนนำร่องในเขตพื้นที่นวัตกรรมที่ใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับและโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมมีหลักสูตรสถานศึกษา จะเรียกว่าหลักสูตรไม่ใช่ครับเรียกว่าแผนการเรียนแล้วกันมากกว่า20ละแผนเท่าไหร่นะครับ
22 แผนการเรียนครับ
ของผมอยู่แผน
ธุรกิจครับ MTM ครับ
อธิบายหน่อยครับแผนการเรียนนี้เป็นอย่างไร
ก็เป็นแผนการเรียนที่ทำ MOU กับปัญญาภิวัฒน์ครับ จะเรียนเกี่ยวกับธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ ใน1สัปดาห์จะมีการออกไปฝึกงานนอกสถานที่จริง1วันครับ ก็คือได้ไปทำงานกับสถานประกอบการจริง แล้วก็ให้สถานประกอบการเป็นผู้ประเมินเหมือนให้คะแนนเราเนี่ยครับว่าเราทำในสถานประกอบการนั้นได้ดีไหม แล้วก็ ถ้าทำได้ดีครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่า ไฮซีซั่น สถานประกอบการก็จะจ้างไปทำเป็นพาสไทม์ แล้วก็เหมือนได้งานไปด้วยครับ
ทุกท่านจะเห็นว่าสิ่งที่นักเรียนมาช่วยเขตพื้นที่วันนี้กับสิ่งที่นักเรียนต้องเรียน ไม่ได้ไปทางเดียวกันเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราสามารถที่จะจัดองค์ความรู้ประสบการณ์ให้กับเด็กเป็นสิ่งที่เด็กเขาสนใจนะครับแล้วสิ่งที่หนูๆมาทำวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุมนุมใช่ไหมครับชื่อชุมนุมอะไรครับ
เป็นชุมนุม โสตทัศนะครับ
ทำอะไรบ้าง
เป็นเกี่ยวกับ ดิจิตอลเกี่ยวกับการถ่ายทำเนี่ยครับเป็น เหมือนเป็นประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนนะครับ
มีรายได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
คุยกับน้องไปแล้ว ต้องถามคนนี้ครับมีคุณครูท่านใดจะถามไหมครับ มีคุณครูจะถาม คุณท่านผอ.ถามว่าแสดงเป็นคนไหนเพราะว่าท่านผอ.ท่านดูเปิดหน้าเปิดแมสนิดหนึ่งเผื่อว่าท่านจะจำได้จำคนนี้ได้ไหมครับแสดงเป็นใครครับ
เป็นน้องโน้ตครับคนที่ออกถ้ำคนแรกเลยครับ
รอดก่อนเพื่อน <laughs> รอดก่อนเพื่อน ถ่ายทำที่ไหนบ้างเล่าให้คุณครูฟัง
ถ่ายที่เชียงราย2 เดือนครับไปอยู่ที่แม่สายเลยแล้วก็ กลับมาพักที่บ้านประมาณ1-2 อาทิตย์ครับแล้วก็ไปถ่ายที่กรุงเทพต่ออีก3 เดือนครับ
เพราะฉะนั้น ทุกท่านจะเห็นว่าคำว่าสมรรถนะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับใน6สมรรถนะเนี่ยซึ่งอาจจะ ไม่ทุกโรงเรียนที่มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสหรือว่าบางโรงเรียนอาจจะมีโอกาสได้นำในส่วนของสมรรถนะเข้าไปจัดการเรียนการสอนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่านี่อาจจะเป็นเอาพุตตัวอย่างนะครับแต่คุยกับเด็กแล้ว คุยกับคุณครูบ้างดีกว่าไปเปลี่ยนกันลูก <laughs> ไปเปลี่ยนกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นคุณครูจากแม่ริมวิทยาคมนะครับ สิ่งแรกที่ เราพูดถึงหลักสูตรฐานสมรรถนะหรือว่าอิงสมรรถนะเนี่ย การจัดการเรียนการสอนผมเชื่อว่าคุณครูทำได้อยู่แล้ว แต่มักจะมีคำถามอันนี้โดยประสบการณ์ของผมที่เป็นศึกษานิเทศ คุณครูมักจะถามว่าแล้วจะประเมินผลยังไง โรงเรียนแม่ริมก็จะมีวิธีการประเมินผลนักเรียน เป็นรูปแบบของแม่ริมวิทยาคมอยากให้คุณครูได้แลกเปลี่ยนเล่าให้ ผู้เข้าร่วมประชุมฟังนิดหนึ่ง
ด้วยความขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะผมคุณครูกิตนัยคำบุญเรืองฮะอยู่ศิลปะดนตรีนะครับ ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมตอนนี้แผนการสอนท่านผู้อำนวยการได้ กำหนดให้ครูผู้สอน ได้เขียนแผนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ 100% ครับแล้วก็ตอนนี้ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมไม่มีสอบกลางภาคไม่มีแล้ว สอบปลายภาคโดยการวัดผลวัดความรู้ก็ไม่มีแล้ว ครับสอบปลายภาคกลางภาคเราไม่มีแล้วเราวัดผลโดยการวัดสมรรถนะที่ตัวเด็กนักเรียนอย่างเช่น เด็กนักเรียนเขาเรียนดนตรี เขาเล่นดนตรีได้ไหม เขาทำอะไรได้บ้าง ครับเด็กภาษาอังกฤษเด็กที่เรียนภาษาอังกฤษ เขา พูดภาษาอังกฤษเป็นหรือยังเขาสื่อสารเป็นไหมอะไรประมาณนี้ครับผมครับเขาอย่างเด็กคณิตเขา บวกลบคูณหารเขา วางสูตรวางสมการของเขา เป็นเช่นไรซึ่ง สมรรถนะตรงนี้จะถูกกำหนดไว้ในแผนการสอนที่คุณครูสร้างขึ้นมาครับผมครับ
คุณครูอยู่ในสายดนตรี เป็นคุณครูดนตรี
ครับ
ก็จะมีแผนการเรียนดนตรีด้วย
ครับ
ที่คุณครูดูแลอยู่
ครับ
เวลาคุณครู โฟกัสไปที่เด็กแผนการเรียนของครูครับ เอาพุตสุดท้ายของผลผลิตตามแผนการเรียนนี้ เด็กของคุณครูต้องเกิดอะไรบ้าง
จริงๆแล้ว ความหลากหลายของเด็กนักเรียน
ครับ
เด็กของเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถไม่เท่ากัน
ใช่
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการจากเขานี่คือเราไม่ได้อยากจะวัดว่าเขาเรียนเก่งขนาดไหน
ครับ
มีผลการเรียนขนาดไหน
ครับ
แต่ทางโรงเรียนกำหนดให้ว่า เด็กของเราเมื่อ เรียนจบจากเราไปแล้วเขาจะต้องไปอยู่กับใครก็ได้ ไปเรียนรู้กับใครก็ได้
ครับ
ไปทำอะไรก็ได้
ฮะ
ที่เป็นประโยชน์กับสังคม ซึ่งพอเขาเรียนจบจากเราไปแล้ว เขาสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากเขาสามารถทำรายได้เลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ครับที่สุดแล้วเขาก็ เขาจะทำอะไรก็ได้ที่สร้างความสุขให้กับตัวเขาเองและคนที่อยู่รอบข้างและระหว่างที่เขาสร้างความสุขเองนั้นเขาก็จะมีรายได้
ครับ
มีอะไรเป็นของเขาเอง
อืม
ด้วยครับ
นะครับมันก็เหมือนกับทั้งคุณครูผู้สอนก็มีความสุข เด็กก็มีความสุขนะครับ ก็นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคุณครูโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนะครับที่จริงๆอยู่ห่างจากตรงนี้ไปไม่ไกลนะครับหากท่านมีโอกาสและที่สำคัญครับท่านผู้อำนวยการเป็นคนใต้นะครับ เป็นคนใต้นะ เวลาคุยกับท่านเนี่ยเราจะมีความสนุกมากสไตล์คนใต้นะครับผมก็จะ ใช้คำว่าเลียนแบบวิธีการพูดของท่านเวลาได้มีโอกาสอะไรเงี้ยก็จะเป็นความน่ารักของท่านนะครับขออนุญาตพูดคุยกับคุณครูเล็กๆน้อยๆกับเด็กนักเรียนนะครับจริงๆเรามีทีมงานอยู่ทางนู้นอีกหลายท่านเลยก็จะมีเด็กๆแล้วก็คุณครูก็จะควบคุมมีคุณครูท่านใดหรือว่าท่าน มีอ๋อครับผม เชิญครับคุณครู นะครับ
ขอบพระคุณนะคะ คุณครูจากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้วิทยากรไม่มาครับสน.แอนทราบว่าไปหาใครมาครับ
พอเมื่อสักครู่ค่ะเห็นท่านมาแบบวันนี้เหมือนบรรยายอบรมเชิงวิชาการให้กับท่านผู้เข้าร่วมการประชุมเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่เห็นการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนแม่ริมก็คือโซนทางภาคเหนือของเราค่ะ
ครับ
แต่เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านผอ.สำเร็จจากโรงเรียนแม่ริมเป็นคนใต้ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็อยากจะขอมีมุมแลกเปลี่ยนจากตัวแทนจากทางใต้อีกหนึ่งกลุ่มนะคะแอบไปเห็นแอบไปพูดคุยกันมาค่ะก็ขอเรียนเชิญตัวแทนจากนครศรีธรรมราชเขต2นะคะด้านหน้าเวทีนี้เลยค่ะเพื่อมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพวกเราในที่ประชุม
ครับ ครับ
ในช่วงที่เราก่อนที่จะเข้าการอบรมในช่วงเช้านะคะ หรือท่านผู้ร่วมประชุมท่านใด
ท่านวิทยากร
อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกเรานะคะ มีข้อเสนอแนะนะคะ มุมมองทางด้านการจัดการศึกษา การทำงานทางด้านการเงิน แม้กระทั่งเรื่องการจัดทำแผนนโยบาย สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัว
ท่านเชิญคุณครูเชิญทุกท่านเข้ามาทางนี้ค่ะ
ค่ะไม่ได้เป็นคุณครูนะคะ เป็น อยู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต2นะคะ อยู่ภาคใต้นะคะ ก็ตอนนี้ขณะวันนี้ก็คือมากัน3คนนะคะ ก็ดิฉันนางสิริพรบัวจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัว แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครนะคะ เผื่อว่า
ดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ต้องการจะไปขอพร ตาไข่วัดเจดีย์อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ครับผม
ก็ชาวนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ก็จะมีบริการรถบริการ มีน้องเขาที่มาจากนครศรีธรรมราชเขามีรถบริการของผอ.กลุ่มนโยบายและแผนด้วยนะคะ ของนครศรีธรรมราชเขต4นะคะ
ฟรีใช่ไหมครับ
<laughs> ก็คืนนี้ก็คือค่อยตกลงกันนะคะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาอีก2ท่านแนะนำตัวเองนะคะ
ครับผม
ท่านสนคะฟรีไม่ได้ค่ะ ต้องมีค่าใช้จ่าย
ฟรีไม่เป็นไม่ฟรีไม่เป็นไรครับแต่ขอของแถมเยอะๆแล้วกันนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ ท่านที่สองค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อจิราพรเรือนสูงนะคะ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์นะคะ เพิ่งจะเป็น ปฏิบัติ เขาเรียกว่า รักษาการนะคะ เพราะว่าผอ.กลุ่มคนเก่าเพิ่งจะเกษียณไป ก็ยังไงก็ขอฝากผอ.กลุ่มทุกคนด้วยนะคะ เผื่อมีเรื่องปรึกษาก็
ครับ
ช่วยกรุณาให้คำปรึกษาด้วยนะคะ
เชิญละเชิญไปถึงนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันนางสุภัตราจิตโสภาค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุชำนาญการพิเศษค่ะ เป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สิ่งที่เราสะดุดตานอกจากสีเสื้อครับอันนี้จะเขาเรียกว่าผ้าบาติกใช่ไหม ราคาแพงไหมครับ
ก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆภาคอื่น สนใจก็คือจะดูตามเพจของ ร้านค้าได้ค่ะ ก็คือไม่แพงค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวท่านใดสนใจ add ไลน์กันนะครับ ครับโอเคนะครับตอนนี้ท่านวิทยากรเรามาแล้วก็ขออนุญาตรบกวนทุกท่านแต่เพียงแค่นี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณในส่วนของนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ใช่ ขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับทางนครศรีธรรมราชด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ
มีโอกาสเราจะไปเที่ยวกันนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในส่วนของวิชาการแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้เข้าร่วมการประชุมเรามีการ โดบวิทยากร <laughs> ด้วยกาแฟแล้วนะฮะ ครับผม ครับผมเดี๋ยว ฝ่ายเทคนิคครับช่วยเฟดไปที่หน้าจอเลยครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นการ ประชุมในวันที่2นะครับสำหรับกลุ่มที่2ก็จะเป็นเรื่องต่อจากเมื่อวานนะครับก็คือการเตรียมความพร้อม ขอโทษครับแนวทางในการบริหารงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับโดยท่านผู้อำนวยการวันชัยธงชัยนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรครับ
ครับก็สวัสดี สวัสดีนะขอรับ ใครมีปัญหาอะไรอย่าลืมเขียนนะขอรับ ผมเอาปัญหาเรื่อง BOQ มาคุย นะครับเอาปัญหาเรื่อง BOQ มาคุย เพราะเวลาเมื่อวานเราคุยกันเรื่อง ทำ BOQ ทีหลัง ก่อนการทำสัญญาแล้วผมก็บอกว่า เวลาหลัง นะครับลงเพื่อให้อุทธรณ์แล้วไม่มีใครอุทธรณ์ก็ไปทำหนังสือเชิญเข้ามานะครับ ไอ้ยังไงมันก็ก่อนทำสัญญานั่นแหละ นะครับเพราะผมเรียนแล้วบอกว่า BOQ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ของสัญญาจ้าง ที่ต้องเอาไปแนบ นะครับ BOQ ที่ว่าไม่ใช่ราคากลางมันคือ BOQ ของผู้เสนอราคา ราคากลางไม่ต้องเอาไปแนบอะไรเวลาทำสัญญา เรา BOQ ของผู้เสนอราคาที่ได้มีการเมื่อวานเราตาม456อะนะครับ452อะ คราวนี้ผมก็มีประเด็นว่าไอ้ BOQ เนี่ย ถามว่าทำไมเราเอาตัวเนี้ย นะครับ เรา BOQ เนี่ยมาเพื่ออะไร แล้วเวลาเราทำสัญญาเนี่ย นะครับ กรณีเกินกรณีไม่เกินงบประมาณ นะครับเราก็ไปปรับอย่างที่ว่าเมื่อวานที่วิธีการเบิร์นไปปรับลดควรเชิญผู้มีอำนาจเมื่อวานคุยกับท่านละ คราวนี้ผมจะให้ดูท่านดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ